มื้อนี้สิแกงเห็ดอันนี้จ้ะพี่น้อง เบิ่งดอกดูก่อน ดอกใหญ่ใหญ่ เท่าฝ่ามือนางเนี่ยจ้ะ สี่ดอกนี่กระจุกมัดซะ สิแกงใส่กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบซื้อมาจากตลาดสดจ้ะ แล้วก็มะเขือ หมากถั่วกินกับแจ่ว เสร็จแล้วจ้ะ แกงเห็ดใส่ผักลงไปจ้ะ ผักหวานแล้วก็กระเจี๊ยบ ต้มบ่โดนดอกเด้จ้ะ เพราะว่านางมักแบบบ่ให้มันสุกมากเกินไปนะ ไปกินข้าวกันจ้ะพี่น้อง แจ่วปลาทูก็เรียบร้อยแล้ว กินข้าวนำมุกจ้ะพี่น้อง แกงเห็ดสดฮ้อนๆ แกงมาใหม่ๆ ใส่กระเจี๊ยบ ใส่มะเขือ แซ่บ ข้างหลัง แจ่วปลาทู มะเขือ หมากถั่วจ้ะพี่น้อง แล้วก็ปลากรม แซ่บ เราเอาไปปลูก แม่ยายมักกินในมะเขือ สั่งแม่ตู้นาง สูอย่ากินเด้อในมะเขือ มันสิเป็นไส้ติ่งพะนะ หันหลังปั๊บ หย่ำก้อมก้อมก้อม เอ้า เจ้าคือกินซั่นเหรอ <laughs> สั่งแม่ตู้ กูเฒ่าแล้วบ่เป็นหยังพะนะ สูเป็นเด็กน้อยบ่ให้กิน สิแม่นความลาวมั้ง หวานดีดีกระเจี๊ยบ ผู้เจ้าบ่มักกินสดก็เอามาแกงใส่เห็ดจ้า แซ่บ แกงอ่อมก็แซ่บ แกงเห็ดนางสิมักใส่มะขี้เคีย มันกลมกล่อม บ่ไปกินข้าวข้างนอก ว่าสิไปนั่งกิน เด็กน้อยเล่นกันเสียงดัง เขาเจ้าสิบ่ได้ยินเสียงนางยำข้าว เอาตีกลองมาลงโปงเปงได้ข้างนอก ตั๊กแตนมาบ้านนาง อยู่บ้านนางมาประมาณ นางคิดว่าน่าสิ 5-6 เดือนแล้วมั้ง หรืออาจสิอยู่มาก่อนหน้านั้น แต่ว่านางบ่เห็น มื้อนี้มาอยู่ใกล้บ้าน เด็กน้อยตื่นเต้นนะ เอาลูกบอลสีชมพูถิ่มไว้ ตั๊กแตนมาเล่นนำ ตัวใหญ่กว่านิ้วโป้งนางอีก เกาะบ่ออกไปได้เลย ตั้งแต่เมื่อคืนนี่จ้ะ แต่เมื่อวาน เกาะลูกบอล ตัวใหญ่นะ จะได้ยินเสียงหยังบ่ เสียงล้างจานจ้ะ เขาเดรนน้ำออก เห็นมือหน่อยข้างหลัง ผู้ใดมา ใครน่ะ ลีย่าหรือคารี่ แม่เห็นมือน้อย มาแล้ว ปิดแล้วเขาจับ อยากอาย เริ่มเป็นสาวก็สิมีความอยากอาย เลิกเรียนมา มามี้ หนูมีเพลงจะร้องให้ฟัง ร้องเลยลูก แต่ฉันกลัวปะนะ กลัวยัง ฉันอาย อายให้ยัง มันทุกคนกันเองสนุก ขอเวลาทำใจ 3 นาที เอาไปเอามาร้องจนจบ เพลงอัน เนอร์เซอรี่ราม อารมณ์แบบช้างช้างช้างบ้านเฮาน่ะจ้ะ อันนี้ก็แก่ คือไปแต่ปลูก ใครน่ะ อาทิตย์ ใส่เสื้อคือกันเบิดสามคน บ่คือก็บ่ได้ เครียดอีก กินข้าวเสร็จแล้วสิไปสระผม หัวฟูหัวยุ่ง พอกลับมาจ้ะพี่น้อง ขุนพามาไปเล่นสนามเด็กเล่น แล้วนำลูก ออกแต่เช้า ได้ออกกำลังกายย้อนลูกนี่ล่ะ คันบ่มีลูกก็คือสิบ่เฮ็ดหยัง เฮ็ดงานมาแล้วก็คือสิเมื่อยนอนแอแลเนาะ คันเด็กน้อยนี่ก็ สมคะแนนก็เล่นนั่นเล่นนี่ ขี่จักรยานจ้ะ แล่นนำ ไปแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เริ่มจุกแล้ว สวัสดีจ้า